สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการกันอีกแล้ว ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ 9,999 แชร์ อย่าลืมแซ่ บอกให้กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น
เอ๊ะเป็นยังไงนะ
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่
อืมอืม มีคนมาขอเขาเป็นเพื่อนอีกเหรอ ใครนะ จะรับไหม
ตามสบายเลยอาจารย์โอดูซิ ถ้ามีภาพเดียวก็ไม่ต้องรับ นะแอนนี่นะ เดี๋ยวดูให้นะแอนนี่รอเดี๋ยว
เข้ายังไง
นะ
หน้าเฟซอะ
แอนนี่รอเดี๋ยวนะแอนนี่ นะ
ยังไม่ได้แชร์อะไรเลยแอนนี่โอ้ยหมายถึงโอ้ยไม่ได้แชร์เลย
กดแชร์ก่อนเดี๋ยวให้อาจารย์โอกดแชร์ก่อน
อ่ะ
9,999 แชร์ ถ้าอาจารย์โอกดแชร์ครบ 9,999 แชร์แล้วเดี๋ยวจะมาดูให้
ไม่ถึงขนาดนั้น
นะ 999 แชร์ ถ้าอาจารย์โอกดแชร์ครบ 9,999 แชร์แล้วเดี๋ยวจะมาดูให้ มาเร็ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น อะไรหลุดลงมา มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม อย่าลืมแซ่ คนละ 9,999 แชร์ นะ มา
เมื่อยจัง
มา ไม่สามารถมาไม่สามารถ
เดี๋ยวสิ ก็ได้ อะ ยังไม่เสร็จนะแอนนี่25ประกาศผลสอบครูสพฐ จะติดมีรายชื่อขึ้นบัญชีไหมคะ อืม ดีแล้วเนี่ย
ไพ่บอกมีเก้าอี้นั่งอ่ะ ไพ่แค่นั้นนะ3 วันนี้นะ นะ มันไม่ให้มันโหดร้ายทารุณนะ มากดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว
ไพ่ยิปซีนะคะข้างหน้านี้ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเรื่องอะไรก็ได้หนึ่งเรื่องนะคะถามมานะคะแต่อย่าถามสองพยางค์อย่างเช่น แชร์แล้วโอ้การงาน แชร์แล้วโอ้การเงินอย่างนี้อย่าถาม ถามมาเลยค่ะแชร์แล้วโอ้พรุ่งนี้จะได้รับเงินโอนไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการเงิน ถามแบบแชร์แล้วโอ้ จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการงานธุรกิจนะคะอ่ะ แล้วก็ความรักสั้นๆนะคะสองพยางค์ถามความรักสั้นๆสองพยางค์ ขอสถานะด้วยเช่น แชร์แล้วโอ้ความรักมีแฟน อะไรอย่างเงี้ยอย่าถามแบบ แชร์แล้วโอ้ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะขอสถานะด้วยนะคะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้แอบเป็นเมียน้อยเมียเก็บผัวเก็บทั้งหลายนะมาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชี้แร่นนะและตามด้วยคำถามนะครับนะ เรามาทำกันแค่10 นาทีนะครับพอเราออกไปแล้วก็ถือว่าจบนะครับ
แต่เราทำ3รายการนะคะเราจะมีรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ทุกรายการคือชื่อเพจนะคะทุกรายการคือชื่อเพจนะคะเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
นะ
เพจ เพจสหวิทยาโหราเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ คุณแอนนี่ขอบคุณค่ะฟลุก23การเงินจะดีไหมครับ
มา
จะดีไหม
ไม่ดีอ่ะไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนาเอาพูดตรงๆนะ
อาจจะมี เสียเงินนะคะ หรือเสียเงินเพราะการเดินทางก็ได้นะคะ โน้ต31เย็นนี้แฟนจะกลับมาหาไหมคะ
ไม่แน่นอนนะ
แต่ไพ่มีเกณฑ์เดินทางไปไปมา นะคะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
เขา แฟนคุณเนี่ยค่ะคุกเขาแบบไปไปมามากับคุณหรือเปล่าล่ะแบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะไปไปมามานะ ถามว่าเย็นนี้แฟนจะกลับมาหาไหมอาจจะกลับนะคะ น่าจะกลับแหละ อาจารย์โอ้ มั่นใจว่าน่าจะกลับ อาจารย์เขาว่าไงไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น มาครับกดแชร์ออกไปแซ่นะ คนละ 9,999 แชร์
ค่ะแล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สมศักดิ์41มีโชคไหม อ่ะเขาไม่ได้แชร์นี่
ว่า นะไม่ก็ไม่อ่านถ้าไม่ได้แชร์ก็ไม่อ่านนะครับอ่านไปก็เท่านั้นอ่านก็ไม่ตอบ
ต้องมีสัญลักษณ์เหมือนคนอื่นนะคะข้างบนนั้นนะคะ
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะถ้าเกิดในนี้ขึ้นมา ทำให้ดูแล้วกันอยากเห็นใช่ไหมกดแชร์เป็นยังไงเอากดแชร์ยัง
แชร์แล้วมาเพิ่งแชร์ตอนนี้ค่ะโชคมีไหมมีโชคไหม
ไม่มีครับ ใครไม่มีนะโดนกีดกันเรื่องโชค
ดาบเลยอ่ะดาบเลยอ่ะ ควีนถือดาบ อย่าไปเครียดกับมันนะคะ อย่าไปเครียดกับมันนะคะ
มาแล้ว มาถามสิ
แชร์แล้ว J14 วันที่4มีนานี้จะแต่งงาน จะมีการเลื่อนงานแต่งไหมคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 4
วันนี้วันที่14กุมภาเขาบอกว่า
อ๋อแล้วงั้นเราไม่ดูครับมันไกล
4 มีนามันเราดูให้3วันนะคะคุณ
ดูแค่ 3วัน
เอามาดูส่วนตัวไหมอะถามหนึ่งคำถามละ100 บาท
เราดูแค่3วันเท่านั้นนะครับ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เร็วแซ่
ส่วนตัวคำถามละ100นะคะไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปคำถามละ100คำถามละ200ไพ่เทพพลังจิตนะคะดูด้วยญาณสัมผัส คำถามละ200ค่ะ แล้วก็ อะไรนะ
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
คุณ J19 อันนี้ถามคำถามอื่นแล้วกันนะคะ แพ้รักแท้แพ้รัก เอ้า ก็ตอบไปแล้วดิ มีโชคไหมไง
ตอบไปแล้วไง
แล้วคุณสมศักดิ์ก็ถามมาอีกว่าจะถูกหวยไหม
นะ คือเราดูแค่ทีเดียวนะครับถ้าจะดูหลายๆทีมาด้านหลังครับเสียค่าครูครับ
อย่างที่บอกไปนะคะทำ เพจรายการหนึ่งน่ะ คนละหนึ่งคำถามนะคะแต่เราทำ3เพจนะคะอย่างที่บอกไปเพจนี้ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์จบรายการนี้เดี๋ยวไปเพจสหวิทยาโหรานะคะคำถามละหนึ่งคนละหนึ่งคำถามแล้วก็จบสหวิทยาโหราจะไปที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะอีกหนึ่งคำถามค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
เจนจิรา คุณสมศักดิ์อาจารย์ตอบไปให้แล้ว1ข้อนะคะแล้วก็อยากรู้มาถาม รายการต่อไปแล้วกันนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
สนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้นะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพค่ะดูข้างหลังเท่านั้นนะคะ ไม่ดูข้างหน้านี้ฟรีนะคะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะมามีคนถามมาแล้ว
แชร์แล้วเฟิร์นช่วงนี้แฟนคิดอะไรอยู่คะ
ก็ดูหน้าไพ่นะตามหน้าไพ่ไพ่ดีกับเราอ่ะเขาก็มีเมตตามหานิยมกับเรา
แฟนคิด
เขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเรานะ
ถามว่าคิดอะไรอยู่คิดในเรื่องของอะไรอะ
ทางที่ดีอ่ะเอาแค่เนี้ย
ทุกเรื่องอะที่แบบเป็นสิ่งดีๆอะนะคะเดียวกับคุณกับเขาอะ
ท่านอาจารย์โอก็จะไปแล้วนะครับนะก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับในคลิปถัดไปครับนะรายการถัด
หมดเวลาแล้วค่ะ